พี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เด้อเม็ดพริกเมืองโคราชเด้อนี่ลองมาฮัดก็ค่าย
หลายอย่างโม
วอสาครฤทธิ์เด้อใครมีลูกมีหลานเนาะไม่ใช่ว่านั่นอย่างเดียวหนึ่งสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตแข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด
อ่า
แล้วก็ทำให้
ร่างกายแข็งแรง
กีฬา ทำให้เป็นอะไรนะอาจารย์
ป้องกันตัว
ป้องกันตัวเขาจะได้ไม่มาชุดเขาจะได้ไม่มาทำลายเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานเราจะได้ปลอดภัยมาเด้อค่ายวอสาครฤทธิ์เบอร์โทรศัพท์เอาโหลดไปให้ดูจักหน่อยดูไป
โหลดน้อยอ่ะ
มีสาวลาวด้วย
มาดู
เงียบ
ซีมากร้อน
เอาต่อไปแม่โขง
บัตรที่นี่ลาว
แม่โขงมวยลาว
แม่โขง
อเมริกัน
ยาวเจ้า
ขอเชิญทานพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลก
ทั่วโลก
Come on.
สนใจ เชิญติดต่อค่ายมวย
วอ
วอสาครที
ริ
ฤทธิ์
วสาครฤทธิ์
บางกอกไทยแลนด์ ลาวมวย ไทยเอลาวมาเด้อสู้ๆ
ซีมาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะซีมาอุดรขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและอย่าลืมนะคะ
strong
มาเล่นกีฬาด้วยต่อยมวย เราก็ได้
ค่ะ
อย่ากลางมากนะอย่า
มาเรียนรู้นะคะ
เอาอ่ะ
มวยไทย
ค่ะ
ที่ค่าย
ได้ เออได้
วสาครฤทธิ์นะคะ มีความคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถึงไม่ได้ไปใช้ประจำวัน แต่เราถือว่าเป็นกีฬานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ายมวยวสาครฤทธิ์นะคะ ค่ายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วเป็นร้อยร้อยปีนะคะ เกือบจะ200 ปีแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ดิฉัน
หงทอง
หงทองเมืองไทยค่ะ ดีมากๆค่ะ แข็งแรง สู้สู้
เอาต่อ
เริ่มครับ
ถ้าจับไปช่วยหน่อย
อ่ะ
ถ้าจับไปหน่อยเออ
ไม่หรอก
ขอรับเป็นลูกศิษย์ด้วยค่ะ
ขอวิดีโอได้หน่อยนะคะ
ใช่ใช่
วิธีป้องกันแบบนี้แบบไหนคะเอา
ลูกหน่อย เอา
soft
ลูกสอนหน่อยลูกสอน
สมมติเวลาเตะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
มา
ตี
ทีละคนทีละคนนะทีละคนให้เขาฟังแล้วก็เราสอนเขาเตะอันนี้ให้เขา
รับ
เราให้ปัด
ฟังนะ ทีละคน
มันต่อยมา
ทีละคนต่อยให้
ต่อยมา ให้ปัดลง
ออกลง
เงี้ย
อ่ะพี่มานี่ พี่ว่าคู่กัน ดูเลยเดี๋ยว
วิธีกัน
ฟัง
เวลาเขาต่อยเราอะน้องแหม่มเราถ้าเราไวเรา
หรือว่าถ้ากลัวปัดไม่ทันให้ชักขาหลังลงแล้วก็เรียนมา
ตบ ปัดมือเรา โอเค ไฟ
ชักขาหลังลงเงี้ย
อ่า ลองดูสิ
ต่อยอ๋อให้หนูฝึก
โอเค
ให้ปัด
โอเค
ปัดไปข้างตัวออกข้างตัว
โอ้
เอาข้างตัวข้างตัว
แล้วต่อยซ้ายซ้ายปัดข้างขวา
โอเค โอเค โอเค
ซ้าย
แขนจะตก
มืออย่าตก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 
แขนจะตกแขนจะตก
มืออย่าตกมืออย่าตกมืออย่าตก
มือต้องอย่างนี้ตลอดเลย
มือต้องไปเรื่อยๆเลย เวลาปัดมือมือเหมือน
ได้ได้
ปัดมือเหมือนเดิมบังคางไว้
เออ เออนั่น
ก็ ถ้าสมมติว่าเขาฮุกมาหรืออะไรมาให้เราโยกหลบเอา
อ่า โอเค
ฮุกมาให้โยกหลบ
โอ้
โยกหลบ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 
โยกหลบ ขวาก็ได้
เออโยกหลบเอา
ฮุกมา ฮุกมาให้โยกหลบ
เออ
เวลาฮุกให้ไปข้างๆสามสอง
โอเค
โอ้โห
ฮุกเวลาฮุกให้ต่อยไปโค้งโค้งเงี้ย
โอ้
ใช่
โอเค
แค่แค่ขาต่อย
ฮุก ให้หลบเอามันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมาข้างๆแต่ถ้าหมัดตรงให้ปัดลง
โอเคโอเค
ถ้ามาตรงก็ปัด
มันจะลองต่อย
ปัดปัดขวาปัดขวา
ถ้าฮุกให้หลบ
ไอไปก่อนนะพี่
ฮุกให้หลบ
โอเค
ไม่หลบ
ฮุกให้หลบถ้าหมัดตรงให้ปัด
โอเค
นี้ฮุกก่อน
โอ้โห โอเค
ฮุก แล้วก็ปัดตรง
ปล่อยไงอะ เอาต้องออก
โอเค
ลอง
ฮุกมาก่อนฮุกมาก่อน
ฮุกมา
อ่ะชกมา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  อ่ะชกมาสิ ไอ้หลบ
อยู่ต้องมาตบเข้าไป
วิ่งวิ่งเป็นมูนี่ไอไม่ค่อยจะได้
ปัดลง เปลี่ยนนี่เป็นฮุกบ้าง
อันไหนหลบ ว้ายตายแล้ว ไหนไม่ได้
ต่อไป
เอา
ป้องกันเตะ
เอา
มาอ่ะดูนะ
สมมติเตะมาให้ยกเข่าบัง
มาซ้อม เดี๋ยวไอจะซ้อมหลบนะให้ชกมา
ให้มันชิดหมดเลยจะได้กันทั้งตัวทั้งขา
ไอจะย่อแล้ว
อย่างนี้ตัวตรง
อ่ะ
ใช่สมมติหนูเตะ
ชก ชกมาหาไอ้นี่
มันจะกันหมดเลยถ้าเตะสูงหน่อยก็จะกันแขนด้วย
ต้องเอามือนี่ขึ้นเลย
อ๋อ
ครับ
I see
ใช่ใช่ถ้าเราไม่กันโดนไง
นี่กันขา
มันคนละข้างเลย
อย่า
เอามันคนละข้างใช่ไหมเออมันต้อง
ใช่อันนี้กันแขนครับ
อ๋อ
คนเออมันต้องข้างนี้
ตีว่าอย่าก้มตัวอย่าก้มตัวตัวเฉยบางยกขาขึ้นมา
เอามา
โอเค
บังยกขายกขามา
ยกขึ้นมาอย่างนี้
ไม่เอาข้างเดียวกันนี้แหละเออ
เออยก อย่าก้มตัวยกเฉย
อ่ะ
เออนั่นแหละเออ
งั้นจะข้างไหนคะ
เออนั่นแหละเออ เออเออใช้ได้
เดี๋ยวดูเขาก่อน
ก็ถ้าอีกข้างนึงก็เหมือนเดิมค่ะ
อ้าว
ยกมาบัง
อย่าย่อตัว
เป็นตั้งขาขึ้น
ยกขึ้นยกขา ยกขาเฉยอย่าย่อไม่สวยอย่าย่อเออ เออนั่นแหละ เออ มืออย่าตกมืออย่าตก เออมืออย่าตกเออ
ไป ไปไหม ข้างไหนอะ
พี่ต่อยมาต่อยมา ต่อยตรงโค้งสิ
thank you
เอา
โค้งมา
เออ
ต่อยโค้งมา
เราคืออีกคนนึงเอา ได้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 นะ
มาตรงหน้าตรงไหนพี่
ได้ได้มือยาก
ต่อยมาต่อยมาต่อยตรงโค้งโค้งอย่างนี้
นะ คือเวลาบางอย่าย่อตัว
โอ้ย
ยกขาขึ้นตรงๆเอง
ให้บัง
น้องจากลาวคะ
แล้วมืออย่าตกนะมือ
เดี๋ยวเรานั่งเรียงแถวด้านหลังให้น้องตุลเนี่ยรำมวย
ไม่ตกมือตั้งคอ
โอเค
แล้วคุณน่ะ
ตั้งฉาก
ค่อยๆจับสังเกตตามแล้วจะบันทึกเทป
ไม่หันมา
อ่า
เดี๋ยวได้
ลาเตะ
อ่า แล้วก็ กราบเวสี่มุมสี่มุมเออ
เอาไปยืนกลางเวที
สามครั้ง
เออกราบแล้วไปเวทีอีกทีนึงเออ เออ อ่ะทีนี้กราบสี่มุมเลยสี่มุมยืนอยู่กลางเวที
ไปยืนกลางเวทีรอเพื่อน
สี่มุมสี่มุม ไม่ใช่ใช่ตรงกลาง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 
กลางกลางกลาง
ตรงกลางโค้งโค้งอ่ะกราบไหว้ไหว้ผู้ชมอ่ะ
กลางด้านหน้าแล้ว
ที่มุมสี่มุม
สี่มุมจำนวนกลาง
ตรง
เมื่อกี้พี่ทำให้ดูไม่
เชือก
เออ
ดู
ต่อไป เออเออสี่มุมให้ได้ฉากให้ได้ฉากให้ได้ฉากดิ
นะ
เดี๋ยวทำให้ดู
ทางนี้ดิตรงระหว่างกลาง
หันตรงกลาง
ระหว่างกลางเชือกอะ
คือน้อง
ไปด้านนู้น
นี่แล้วก็ สี่มันกากบาทสี่ชักกากฉากนะโอเคเอา
เออ
สี่ทิศใช่ไหมสี่ทิศ
สี่ทิศสี่ทิศ
เอาเฉียงไปตรง
นี่นี่ตรง
หน้าหน้า
เออนี่
ตรง
เออ
หันไปแล้วก็
ซ้าย
หันซ้าย
ตรง
เออซ้ายไม่ใช่
ไม่ใช่
ขวาขวาขวา
ให้ตรงน่ะมันสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ขวาให้ตรงเสานะให้ตรงกลางกลางเชือกอะ
พี่ชมอยู่ตรงนี้ฝั่งหนึ่งอยู่ด้านนู้นฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
อยู่ด้านตรงนั้นฝั่งหนึ่ง
เออ เออ
ประมาณนี้
Yeah,
เออ
มา
that's right.
ประมาณนี้
เออเออเออโอเคโอเค
Yeah.
เอา ท่านต่อไปครับ เชิญ ซีมาจาก
อุดร
อุดรนะครับ อ่า คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โอเค เชิญเลยครับท่านซีมา
ก็อย่าบังมือกล้องนะคะเพราะเราถ่ายทั้งหมด
ก้มก้ม เท่ เอาละ
ไปเดี๋ยวไปยืนไหว้ครูเลย
ต่อไปหงทองเมืองไทย
ยืนไหว้ครู
อ่า อ่า
ต่อไป
อ่า เท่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 อ่ะ
หงทอง
อ้าวหงทองเมืองไทย
หงทองเมืองไทย
กราบสามครั้งอ๋อ เออ
ช้าๆลูก ช้าๆไปเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายก่อนเพราะหงทองยังไม่มีภาพ
อ้าว เอาขึ้นเวทีเลย
เวทีแล้วก็ก้มลอดใต้ เอามา
แล้วก็ให้
อันนี้
กราบกราบไหว้ครู
เมื่อคืนหันเรา
อันนี้เดี๋ยวเขาจะเรียนไหว้ครู
กราบกราบกราบตรง
ค่ะ
ไหว้สี่ทิศสี่ทิศสี่ทิศ
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ยืนตรงกลาง
ตรงกลางสี่ทิศเออ ตรงไหว้เออโอเค
ก็คุกเข่าลง
เออพอแค่ได้เอา
ได้
พอเอาต่อไปเออ
สี่ทิศสี่ทิศ
นี่เรียบร้อย ท่าน หงทองเรียบร้อยหน่อย ไม่บูมวยนี่ไม่บู
ต่อไปอะไรนี่แม่โขงเหรอ
เชิญ เชิญ เอาอันนี้เม็ดพริกจากโคราชหลานย่าโม
เม็ดพริกจากโคราชหลานยะโมค่ะ
หลานย่าโมหลานย่าโมหลานย่าโม
มวยนะคะ
เออ
โอ้ย
หลานย่าโม
ไปเลย
หลานย่าโม
อะไรเกี่ยว
ซ้อมมวยก่อนไปขึ้นกองประกวด
แกแบบฝึก
อ้าว
มวยไทยได้
นี่ รอตายมัน รอตายรอตาย
ตอนนี้น้องตูนหยุดถ่ายได้แล้วค่ะต้องขึ้นไปสอนพี่ๆ
นั่นบอกสอนที่ไหว้มาคือมวยอย่างเดียวก่อน
ไหว้อย่างเดียวค่ะไหว้ครูอย่างเดียวที่น้องสอนมา
แล้วทั้งการทั้ง
ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้
แต่พ่อสามารถข้ามดีมาก
หันหน้ามานี่
น้องตูนไม่หยุดถ่ายแล้วค่ะลูก
ยัง
แต่อันนี้ แต่อันนี้
น้องหยุดถ่ายได้แล้วขึ้น
ใครจะเป็นผู้ต่อยของหนู
ไทยนี่
I'm ready.
หงทองเมืองไทย
หงทองเมืองไทย
เมืองหงทองไทยแลนด์ได้ไหม นะ
ไทยแลนด์
ของหนูจะเป็นแม่โขง
แม่โขงลาว
แม่โขง
เข้าแถวยืนค่ะ
ยืนคิวเลย
เอาให้ตรงกับค่ายมวยปอสากลขยับไปตั้งอีกหน่อย ให้ตรงกับค่ายมวย
ตั้งการมวยตั้งการมวย
ค่ายมวยว
อสากลไม่เป็นไรให้การพูดให้ว่าวันนี้มวยหญิงจากสหรัฐอเมริกาได้มาเยี่ยม
เอายัง
ค่ะ
พร้อมพูด
ต้องยกมือไหว้ได้ป่ะไปด้วย ต้องนะ แต่พอแนะนำนักมวยต้องไหว้นะ
ค่ะโอ้โห
เอายัง
พูดสิ
เอาเลยนะ
เอาเลยพี่อย่านั่นเลย
ยินดีต้อนรับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ค่ายมวยวสาวฤทธิ์ได้รับเกียรติจาก นักมวยหญิงจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาด้วยกันประมาณ4ท่านนะครับ ขอแนะนำท่านที่แรกเลยนะฮะ ท่านแมทริก โคราชครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เม็ดพริกโคราชยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านต่อไปคือท่านซีมา จากอุดรนะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่3นะครับ
ซีมาอุดรนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมนะคะ
เรียนรู้จากมวยไทยวอสาครฤทธิ์นะฮะ
ค่ะ อยู่ที่
ค่ายมวย
ค่ายมวยนะคะ
วสาครฤทธิ์นะครับ
วอสาครนะคะ
ท่านที่3คือท่าน หงทองจากไทยแลนด์นะครับ แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะเบญจมาพรหงสกุลค่ะ แล้วก็เป็น
ชื่อมวย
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 หงทอง
ทองเมือง
หงทอง
หงทอง
เมืองไทย
เมืองไทยค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับมาจากประเทศลาวครับท่านแม่โขงครับ
แม่โขงมวยลาว
ข้ามมาเมืองไทย
ข้ามมาเมืองไทย
เพื่อมาโชว์ศิลปะมวยไทย
เพื่อมาโซศิลปะมวยลาวและมวยไทย และดีใจที่ค่ายมวยว
อสาคร
วสาครมิตร
อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย 22 ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านนะคะที่ฝั่งลาวมาเยี่ยมที่ค่ายมวยไทยนี่รับสมัครนักเรียน
ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้พี่หน่อยก็จะซ้อมก็จะซ้อม
ทุกวัย ทุกคน
ทุกคน ทุกท่าน
แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไลฟ์สด
เชิญเด้อพี่น้อง
รวมทั้งประชาชน
เดี๋ยวเชิญขึ้นเวที
ชาวไทย
เอา
เลยครับ
ด้วยค่ะ
กล้องของเราก็ได้
เชิญเลยครับ
ต้องเปิดเพลงด้วยไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดเพลง
เปิดเพลงก่อนนะ
เดี๋ยวให้ข้าน้อยไหว
ก่อน
เดี๋ยวเราทีวีเราจะมาเอาจากภาพจากกล้องเราจะได้ส่งให้สุภาพ
อ๋อเหรอคะงั้นรอแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บ
จะง่ายกว่า
เดี๋ยวรอแป๊บ
ถ้างั้นยืนคุยกันก่อนเนาะ
ยืนก่อน
คุยกันก่อน
มีความรู้สึกยังไงคะวันนี้ได้มีโอกาส
ไลฟ์สดเราคุยให้เห็นติดป้ายวอสามนี้ด้วยลูก
มาที่ ค่ะ
ข้าน้อยกับภูมิใจหลายๆที่ได้มาเยี่ยม
ทำสัมภาษณ์เลย
เมืองไทยเนาะแล้วก็ได้มารับตำแหน่งนางสาวบ่แม่นนางสาว
Mrs.
มิสซิสก็คืออายุน้อยลงหน่อยนึงนะ แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วแต่ตอนนี้ก็มาโซสีมือบ่แม่นงามอย่างเดียวบ่แม่นเก่งอย่างเดียวต้องจังซี่
ไม่ คุณพี่บอกว่าเราเป็นสตรีเราต้องป้องกันตัวด้วย
strong
ค่ะ มีสตรี
strong
ต้องป้องกันตัว
แล้วก็สตรอง
strong
protect
ค่ะ
ป้องกัน
myself
งามทั้งในและทั้งนอกแล้วก็แข็งแรงด้วย
ใช่
อย่าอ่อนแอ
บ่ต้องอ่อนแอ
ใครมาเราน็อก
น็อกน็อก
ต้องเป็นสอบกัน
สอบ ดีจระเข้มันไม่ป่า
จระเข้ฟาดหาง
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณโต
ค่ะขอบคุณค่
ขอบใจ
ด้วยนะคะ
ะ
หลายๆเด้อที่ให้ข้าน้อยได้มาเยี่ยมยาม
ที่ ให้ความรู้นะคะ
ค่ะ
ก็ใครที่เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเป็นราวก่อนเนาะเอาเป็นใครที่อยากจะมาเรียน
โอเค เอาตัวไม้ซะเพราะว่า
มวย ไม่อันนี้แหละเหมือนกันไม่เป็นไรให้ติดต่อได้เนาะอ่ะ
ค่ะใครที่
สนใจ
สนใจที่จะมาเรียน การ
เรียนมวยไทย
มวยไทยนะคะก็มาเชิญมาติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะไม่ว่า
ค่ายมวยเลย
ค่ะ
เรามีที่พักด้วย
ค่ะมีที่พักด้วยนะคะ
ได้กี่คนคะ
ประมาณ30คน
ของ
30 คน
ค่ายมวย
วอสาคร
วอสาคร
ว
ห้องพักแอร์นะคะ
สาครฤทธิ์นะคะ
โฮมสเตย์
จะมีโฮมสเตย์ที่พักอะไรมากมายเลยนะคะค่ะ
วอสาคร
เด้อขอเชิญเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวและประเทศอเมริกา ทุกวัยบ่ว่าแต่ เพศชายเพศหญิงเพิ่นต้องการมีบ่อนพักแล้วก็เจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดี มาเด้อมาชมเบิ่งแล้วสิถูกใจเราติดต่อใครก็ได้ติดต่อแม่มก็ได้ติดต่อเบนก็ได้ติดต่อข้าน้อยได้
และค่ายนี้การันตีได้เลย100 กว่าปีแล้วค่ะใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
100 กว่าปีแล้ว
โอเค
ค่ะว่าไงคะ
เป็นค่ายมวยโบราณครับค่ายมวยโบราณ
ขึ้น
ค่ะสำหรับเม็ดพริกโคราชนะคะก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานนะคะชอบศิลปะมวยไทยก็อย่าลืมติดต่อค่ายมวยนี้นะคะนั่นคือเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
อ๋อโอเค
ค่ายวสาครฤทธิ์ขอฝากชื่อไว้ด้วยนะคะ
ค่ายนั้นในการดูจากนักมวยเลยครับ
ไปยืนตรงนั้นอีกทีนึงได้ถ่ายในกล้องเลย
ท่านผู้ชมครับ ค่ายมวยนี่นานไม่นานก็ดูจากหน้านักมวยแล้วกันนะครับ
โอ้ มีแต่สาวปิ้งปิ้งได้นี่นะ
อย่านะคะเราเป็นสตรีเราต้องสตรอง
ซกมวยหลายก็เลยว่าเป็นจังซี่ค่ะสตรอง
แล้วก็ต้องมีสติด้วย
บ่แม่นเป็นสตรีละล่าเด้บ่แม่นเป็นสตรีละล่า
นี่ ถ้าเกิดว่าจะมาชกมวยไหวไหมนี่นั่นหน่วยก้านหน้าเอานะ
ได้
พอท่าทางแบบ
แต่ให้
ได้
สู้ดิ
ได้
ผ่านกองประกวดเรียบร้อยก่อนได้ไหมคะ
ได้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 ไม่ไม่
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อจะยับเดินซะก่อน
ไม่ไม่ไม่ ท่าทางมันน่าจะเป็นขึ้นเวทีได้เนี่ย
ได้
ใจเอาไง
แต่บ่ให้ขาน้อยไป
โปรตุเกส
โปรตุเกสกลับมาก่อนสิขึ้นห้านเป็นนางงามโซ
เออ
กลับมาแล้วจึงสิขึ้นห้านมวยคันสิไปเดี๋ยวนี้ย่านหน้าพัง
เออ
<laughs> ย่านสิบ่งามให้กลับมาแต่อันน่ะไปแข่งนางงามอยู่อันโปรตุเกสมาก่อนแล้วสิขึ้นห้านโซ
พี่พิมพ์คะ มูลนิธิ Star of Siam เนี่ยอยากให้ทำอะไรเราทำให้ได้นะคะ <laughs> เพื่อเผยแพร่ทุกอย่างกีฬานี่ติดกีฬาใช่ไหมท่าน
ใช่
ถือว่าเป็นกีฬาเพื่อจะให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ
ยาเสพติดใช่ค่ะ
แมน
ดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นเล่นคอมพิวเตอร์
ใช่
แมน
หรือเล่นเกมมันติดมันก็ไม่ดีแต่ว่าเรามาซ้อมกีฬาดีกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งป้องกันตัว
แมน ดีกว่า ได้ทั้งความ
ได้ก็ได้เลยได้
ได้
งาม
ก็ได้ได้ก็ได้เลย
ทั้งสุขภาพดีด้วยค่ะ
ค่ะ
Healthy live life healthy and beauty
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ติดต่อเข้ามาได้นะคะใครที่สนใจเรียนติดต่อมาแหม่มทีวีได้เลยหรือที่ค่ายเรานะคะ
ยินดีบริการเต็มที่
ค่ะ
ช่วยถอยไปที่ตรงนั้นหน่อยเพื่อเขาจะได้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นถอยไปตรงนั้นเลยยืนนี่รออยู่ในทีวี
เพลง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 
ก็จะเดี๋ยวเปิดให้
ของชื่อเราชื่ออะไรนะลืม
มาตอนนี้น้องตุลพอละ
อันนี้
เสื้อแปด
น้องตุล น้องตุลเปิดเพลง
แค่สดอยู่
มี
แซวอีสาน
โอ้โห
เอาพอหรือยัง
เดี๋ยว
พอยัง
มา
ป้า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 
พี่แหม่มจะได้จบรายการสดสดพอยัง
ไปขอไอ้นี่หน่อย ไอ้
พอแล้วค่ะ
จากเทียบ
พอแล้ว
จากเทียบ
พี่แหม่มต้องอำลาสดไงบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้ครูก่อนนะคะ
บายบา ย
ไปขอเทียบ
คลิปต่อไปค่ะ